สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีนางสำเนียง อายุ ห้าสิบห้า ปี เริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ภายหลังจากเผาศพผู้เป็นแม่ โดยจู่ๆนางสำเนียงก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ จากน้ำหนักมากถึง ห้าสิบ กิโลกรัม ก็เหลือเพียง ยี่สิบ กิโลกรัม ทำให้ผิวหนังแห้ง ติดกระดูก และติดเตียง มีอาการเพ้อมาโดยตลอด ที่สำคัญมักจะพูดถึง พ่อโพเงิน แม่โพทอง ส่วนสาเหตุที่แม่ของนางสำเนียง ล้มป่วยและเสียชีวิต ญาติญาติปักเชื่อว่า มาจากการสั่งให้ลูกๆ ตัดต้นโพต้นดังกล่าว ทั้งนี้ลูกสาวคนเล็กของนางสำเนียง จึงพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่แพทย์ก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ จนต้องไปพึ่งพระที่วัด จึงทราบว่านางสำเนียงถูกผีสิง เพราะเป็นคนตัดต้นโพที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปี ตามคำสั่งของแม่ จนผีที่สิงอยู่ในต้นโพเข้าไปสิงในร่าง และกัดกินร่างจนป่วยหนัก กระทั่งลูกสาวของนางสำเนียง ได้ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลา เพราะไม่รู้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไร ล่าสุด วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ลงพื้นที่บ้านยายสำเนียง อำเภอ เดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากว่าหมอปลา มือปราบสัมภเวสี ได้เดินทางมาตามคำเชิญของลูกสาวของนางสำเนียง กระทั่งเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที หมอปลาได้เดินทางมาถึงบ้านของนางสำเนียง แต่ยังไม่เข้าไปทำพิธี เพราะต้องรอให้ดวงอาทิตย์ตกดิน ขณะที่นางสำเนียง ประนมมือยกขึ้น แต่มีอาการเพ้อว่า ให้พ่อกับแม่ออกไป เหมือนกับว่าวิญญาณพ่อกับแม่มาหา และก่อนหน้านี้ลูกสาวบอกว่า แม่พูดว่ารอให้เขา หมอปลามาช่วย เวลา สิบแปดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ตกดิน จู่ๆหมอปลาก็เดินไปหานางสำเนียง จากนั้นนางสำเนียงก็ขาดใจตายทันที ต่อหน้าต่อตา ชาวบ้านที่มามุงดู โดยหมอปลาได้ใช้มือลูบที่ศีรษะของนางสำเนียง แก่ไปแล้ว กำลังจะไป ภายหลังจากนางสำเนียงเสียชีวิต ในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน หมอปลาได้เรียก ลูกๆทั้งสามคนของนางสำเนียงเข้ามาพูดคุย โดยบอกว่าหลังจากได้ดูคลิปวิดีโอที่ลูกสาวส่งไปให้ ก็รู้แล้วว่านางสำเนียงถูกผีสิงร่างจริงๆ โดยในคลิปวิดีโอดูออกเลยว่าไม่ใช่นางสำเนียง แต่เป็นวิญญาณของสัมภเวสี และบอกอีกว่าเมื่อคืนผีตัวนี้ก็ไปหาตนที่บ้าน โดยเป็นผีผู้หญิงทำท่าทางโกรธแค้น ทั้งนี้หมอปลาจึงสอบถามจากลูกสาวคนเล็กของนางสำเนียง เล่าให้ฟังว่าเมื่อปี หกสาม แม่เป็นคนสั่งให้คนมาตัดต้นโพต้นใหญ่ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปี ขนาด ห้า คน โอบที่อยู่หน้าบ้าน เพราะต้นโพมีขนาดใหญ่ และผุอาจจะหักโค่นทับบ้าน หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่ชายของแม่ก็เสียชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายก็มาเสียชีวิต ซึ่งทั้งคู่เกี่ยวข้องกับการตัดต้นโพดังกล่าว ส่วนยายสำเนียง เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ มีอาการกินไม่ได้จนมีสภาพอย่างที่เห็นหลังจากตัดต้นโพ ที่ลูกสาวยายสำเนียงเล่ามาทั้งหมดเป็นสัญญาณที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในต้นโพไม่พอใจที่มีการตัดต้นโพ เพราะเมื่อต้นโพตายก็ไม่สามารถสิงสถิตได้ จึงต้องไปหาสิ่งมีชีวิตอื่น สิ่งสถิตแทน ก็คือยายสำเนียงนั่นเอง หมอปลากล่าว หลังจากนั้นหมอปลาเริ่มทำพิธี เดินทางไปที่ต้นโพ แต่มีอาการจะอ้วก ซึ่งเป็นลักษณะของอาการของหมอปลาเมื่อสัมผัสดวงวิญญาณได้ จากนั้นหมอปลาก็ใช้เงินเหรียญทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด บาท โยนไปที่ต้นโพ ถือเป็นการซื้อต้นโพต้นนี้ให้กับตัวเอง โดยมีลูกสาวคนเล็กของนางสำเนียงเป็นคนขายให้ และใช้ค้อนตอกเหรียญคุดลงไปที่รากต้นโพ ก่อนจะย้ายไปทำพิธีทุบศาล ซึ่งภายในมีตุ๊กตานางรำ ตุ๊กตาพ่อแก่แม่แก่ และใช้น้ำมนต์ราด ต้นโพ จุดไฟเผาทั้งหมด ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้พูดคุยกับนางสาวชนธิดา ทิพมณี หรือปิ่น ลูกสาวคนเล็กของนางสำเนียงกล่าวว่า ในวันนี้ตนรู้สึกเสียใจ ที่ต้องเสียแม่ไป แต่อีกใจก็รู้สึกสบายใจ ที่แม่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแล้ว เพราะตนต้องเห็นแม่ทุกข์ทรมาน นอนติดเตียง กินข้าวไม่ได้ เป็นแบบนี้มาสามเดือนแล้ว ในวันนี้ตนเชื่ออย่างสนิทใจว่า แม่ถูกผีต้นโพสิงร่าง เพราะก่อนที่หมอปลาจะเดินทางมา แม่บอกกับตนว่า รอเขามาช่วย ก็หมายความว่า รอหมอปลามาช่วย พอหมอปลาเดินทางมาถึง แม่ก็สิ้นใจ ตอนนี้สบายใจขึ้น เพราะได้สอบถามกับหมอปลาว่า วิญญาณร้ายจะมาเอาชีวิตของคนอื่นๆ อีกหรือไม่ หมอปลาบอกว่าไม่แล้ว เพราะได้ทำพิธีเอาดวงวิญญาณ ร้าย หรือผีไปแล้ว หลังจากนั้นก็จะทำตามขั้นตอนที่หมอปลาบอก รอต้นโพไหม้จนมอด แล้วใช้ข้าวตอกข้าวสาร ใบไม้ ดอกไม้ แห้ง ที่หมอปลาเตรียมมาให้ โปรยในช่วงเช้า และราดน้ำมนต์ขณะที่ศพของแม่ จะจัดที่วัดไทรและเผาในวันพฤหัสบดีนี้ หก มกราคม หกห้า นางสาวชนทิชา กล่าวทิ้งท้าย